ทำไงลูก
ทำไงล่ะบริษัทเหรอ
ที่เคยสร้าง
เอ้ย
หักที่เฮาโอ้กอดกัน
เก่งเก่งเก่ง
ไม่อยาก
แถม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 นะครับ
ถนอม
โอเคครับผมก็โครงการบาดาลของเรานะครับผมที่เราตั้งงบไว้ประมาณ
ย่าน
หนึ่งแสนคะแนนนะครับผมตอนนี้นะครับ
งัก
ก็ขาดไปจำนวนหนึ่งประมาณ สี่หมื่นคะแนนนะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับจากแดนไกลครับผมปิดยอดให้ครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมคุณแม่ที่ปิดยอดนะครับโครงการบาดาลให้กับเตาอ้วนนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับแต่เราก็คงไม่ได้เจาะนะครับตอนนี้เพราะว่าเราก็อธิบายไปแล้วเหตุการณ์อะไรเพราะอะไรสามารถรับชมย้อนหลังกันได้นะครับก็ขอบคุณมากๆครับผมคุณแม่ช่วยเต้าอ้วนมาเท่าไหร่ก็ขอให้ได้คืนกลับมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าครับผมทำภารกิจกิจการการงานอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผมยิ่งยิ่งขึ้นไปจะเดินทางไปไหนมาไหนพระผู้ประกรรมปกปักรักษาไม่เจ็บไม่ป่วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทางครอบครัวคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาด้วยเถิดสาธุสาธุครับผมและที่สำคัญครับผมไม่เจ็บไม่ป่วยครับผมถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ